ท่านผู้ชมคะอากาศช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนถึงร้อนที่สุดเลยนะคะการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะการใช้ไฟฟ้าของคนไทยล่าสุดนี้ทะลุพีคไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะใช้กันไปถึง 29,249 เมกะวัตต์เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองค่ะเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA โดยท่านรองผู้ว่าการนะคะคุณวิลาศงามแสงลุ่งสาโรจน์นะคะได้ลงนาม MOU นะคะร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทำโครงการบริหารจัดการพลังงานภาครัฐนะคะเพื่อให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะสอบถามเพิ่มเติมนะคะกับท่านรองผู้ว่าการ PEA นะคะท่านรองวิลาศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะหลังจากลงนาม MOU ไปแล้วเนี่ย PEA ทำอะไรบ้างคะ
เราเข้าไปช่วยบริหารจัดการการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพนะฮะลักษณะเป็นเอสโกแบบครบวงจรเลย
ค่ะ
ที่นี่เราทำตั้งแต่สำรวจตรวจสอบวิเคราะห์จนถึงออกแบบ แล้วก็กำหนดมาตรการในการประหยัดพลังงาน และก็ในสุดท้ายเราจะทำถึงจัดหาติดตั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีการประเมินผลในการใช้งานด้วยครับ
ค่ะ คือขั้นตอนแรกเนี่ยเข้าไปช่วยสำรวจออกแบบวิเคราะห์การใช้พลังงานแล้วก็ออกแบบว่าใช้ยังไงเนี่ยจะทำให้ประหยัดพลังงานได้
ครับ
ขั้นตอนนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ขั้นตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายฮะทางไฟฟ้าภูมิภาคเข้าไปสำรวจให้ฟรีเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือทางภาครัฐโดยตรง
ค่ะพอออกแบบแล้วรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างเนี่ยจะต้องลงมือปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆลงทุนต่างๆตรงนี้มีค่าใช้จ่ายยังไงคะ
เราจะมีการนำเสนอทางสจล.ก่อนว่าจะต้องมีการปรับปรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้าง
ค่ะ
แบบจัดการพลังงานยังไง
เอสโคที่ท่านรองบอกนี่หมายถึงว่าการไฟฟ้านี่จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการลงทุนปรับเปลี่ยนทุกอย่างไปก่อนเหรอคะ
ใช่ครับเราจะลงทุนจัดหาอุปกรณ์แล้วก็ติดตั้งให้ก่อนเสร็จแล้วเราจะมีการคิดค่าใช้จ่ายเป็นค่าไฟฟ้าที่สามารถลดได้
ค่ะ เอาค่าไฟที่ลดได้ในแต่ละเดือน
ครับ
มาผ่อนจ่ายอุปกรณ์ตรงนี้
ถูกต้องครับอย่างเช่นที่ปัจจุบันนี้ทางลาดกระบังเองเนี่ยมีค่าไฟฟ้าอยู่ประมาณเดือนละประมาณล้านกว่าบาท
เดือนหนึ่งประมาณ1 ล้านบาท
ถ้าสามารถจะลดได้ 500,000 แล้วก็เอาเงิน 500,000 เนี่ยมาเป็นค่าผ่อนให้ไฟฟ้าในการที่เราลงทุนไปเรามีการตรวจสอบประเมินจะแสดงผลเลยนะฮะว่าสามารถลดได้เท่าไหร่เราจะมีระบบ monitoring
แล้วก็เอาค่าไฟส่วนที่ลดได้นี่แหละมาจ่ายเป็นค่าเงินลงทุนตรงนี้
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าหน่วยงานนั้นๆอย่างลาดกระบังก็ไม่ต้องควักเงินสดเป็นก้อนมาลงทุน
ถูกต้องครับ
ดูแล้วน่าสนใจเอ๊ะแบบนี้เนี่ยท่านรองทำโครงการแบบนี้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆมีไหมคะที่ผ่านมา
เราทำไปหลายมหาวิทยาลัยแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาทางภาคเหนือนะฮะเชียงใหม่เนี่ยก็ทำอยู่ทั้งหมด5วิทยาเขตนะฮะแล้วก็จะมีทางใต้เราก็จะมีราชภัฏนครศรีธรรมราชเราก็ทำแล้วก็ยังมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภาคราชการเนี่ยเราก็จะมีทางกรมศุลกากรเนี่ยเราก็มีเข้าไปดูแลให้ก็ยังจะมีวิทยาลัยพยาบาลราชบรมราชชนนีครับ
ค่ะ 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 ทั้งหมดที่ PEA ทำไปในครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดคืออะไรคะ
เป้าหมายสูงสุดก็คือ ช่วยประเทศชาติทำให้สามารถลดพีคลงมาได้ของภาครัฐนี่ก็งดการลงทุนในการสร้างโรงไฟฟ้านะครับแล้วอีกอย่างก็คือสามารถจะลดการนำเข้าเชื้อเพลิงพวกน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศด้วย
ค่ะลดการใช้พลังงานในภาครัฐนะคะก็ทำให้ประหยัดค่าไฟของภาครัฐนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือพอ หน่วยงานต่างๆใช้ไฟน้อยลงก็ช่วยลดพีคของประเทศชาติได้ชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆได้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะท่านรองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือความร่วมมือนะคะในการบริหารจัดการพลังงานในภาครัฐนะคะในระดับมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูการออกแบบบ้านนะคะที่ประหยัดพลังงานกันบ้างค่ะ